ตอนหุ่นทึ่มอันตราย งานแสดงทางวิทยาศาสตร์ประจำปี ศูนย์อวกาศ ยินดีต้อนรับ
นี่เดลทอย ซี่โครงชิ้นแรก ชิ้นที่สอง และกระดูกอก
โอ้โห หัวชี้เลย
เราภูมิใจในตัวนายนะเฟ
อ๋อ ฉันยังไม่ได้ชนะนะแดฟนี่ ที่นี่มีคู่แข่งตั้งเยอะ
นายคือตัวเต็ง จะมีใครสาธิตโครงการที่ซับซ้อนอย่างการใช้กฎทางฟิสิกส์เพื่อวางกับดักมนุษย์ หรือมนุษย์ที่สวมรอยเป็นสัตว์ประหลาดเหนือธรรมชาติได้อีกล่ะ
เฮ้ย ฉันเองก็อยากจะมั่นใจอย่างเธอทั้งสองอะนะ
ใช่ ฉันถึงรู้สึกดีไง
หมาก็รู้สึกด้วย รู้สึกหิว
คือนายจะยืนอยู่ตรงนี้อีกนานแค่ไหนล่ะเฟรดดี้ เหมือนว่าร้านขนมจะปิดห้าโมงนะ
ฉันต้องซ้อมก่อนอย่างน้อยหนึ่งรอบ และนายสองคนต้องเป็นหุ่น
เรียกใคร ว่าหุ่นจำลองแล้ว
ก็แค่เปรียบเปรยนะ อดทนอีกหน่อยนะ ฉันใกล้จะเสร็จแล้ว
ฟูดแฟกสกูบี้แฟก
เฮ้ยสกูปนายจะไปไหนอ่ะ
ว้าว
ว้าว โอ้ย
โอเค ลุยกันเลย หนึ่งคือแม่เหล็กปลดอาวุธของศัตรู
เอ่อเฟรด
แช็กกี้ทำไมนายไม่
โอ้
เกาะไว้ โทษที ฉันเคลือบตาข่ายด้วยส่วนผสมของกาวยางเอาไว้น่ะเออเธอคงจะไม่ต้องกังวลแล้วล่ะ
ถ้าอยากให้ฉันสนใจก็น่าจะพูดสวัสดีนะ
หึงนะหึง
ฉันเมลานี่สเตเปิล
ยินดีที่รู้จักเมลานี่ ผมเฟรดโจนส์ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนครับ
น่องไก่ทอด
สเตเปิล เธอเป็นอะไรกับดรเนสสเตเปิล อดีตมนุษย์อวกาศ และตอนนี้เป็นนักวิทยาศาสตร์ของนาซา
ใช่ นั่นพ่อฉันเอง และฉันก็จะไปดูการแสดงสิ่งประดิษฐ์ใหม่ของท่านด้วย นี่ ถ้าพวกเธอว่างจะไปด้วยกันก็ได้นะ
ว้าวฟังดูน่าสนใจนะเมลานี่ แต่เกรงว่าพวกเราจะไปไม่ได้เพราะว่าเฟรดยังมีงานต้องทำจริงไหม อ้าว เฮ้ยนี่ รอด้วย
ท่านผู้มีเกียรติคะ อดีตมนุษย์อวกาศและหัวหน้านักวิทยาศาสตร์แห่งศูนย์ฮูสตัน ดรเนสเตเปิลค่ะ
ท่านผู้มีเกียรติครับ ผมขอเสนอผลงานการสำรวจดาวอังคารครั้งล่าสุดของผม หุ่นยนต์ทึ่มอันน่าทึ่ง ที่ได้ชื่ออย่างนั้นเพราะมันมีลักษณะที่คล้ายสุนัขขนาดใหญ่มากๆไงครับ
โอ้โห ได้เล่นเลย
คุณสมบัติเพียงเล็กน้อยของมันได้แก่การถ่ายภาพด้วยความละเอียดสูงการเก็บตัวอย่างดินเครื่องไอพ่น และแขนขาคอมพิวเตอร์ที่ทำให้มันปีนป่ายบนหินหลากหลายขนาดบนดาวอังคารได้
ขี้โม้
ผมว่ามันคงต้องการอาหารสุนัขนะครับ
แบบนี้กินแล้วดิ บล
โอ้แปลกจังโอ้
สุนัขบ้าหรือเปล่าสุนัขบ้ากำเริบ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อ๋อแว่นฉัน
เข้าป่าไปแล้ว
ตามมันไปครับ เออคือว่าดูแล้วมันไม่น่าจะใช่เพื่อนที่ดีกับคนนะ
พ่อคะเกิดอะไรขึ้นคะ
พ่อพ่อก็ไม่รู้โปรแกรมมันรวนไปหมดเลย
ดรสตีเวลครับอธิบายได้ไหมว่าทำไมมันอาละวาดนะครับบอกได้ไหมครับ
อสูรกายอวกาศหรือเปล่าคะ
อสูรกายอวกาศเหรอนายเขาพูดเรื่องอะไรอ่ะ
มีตำนานลึกลับช่วงต้นการปฏิบัติการเมื่อหลายปีก่อนหน้านี้ หลังจากที่ผ่านกลุ่มหมอกประหลาดระหว่างทางกลับโลก นักบินอวกาศไม่สามารถควบคุมยานโดยที่ฮูสตันก็ไม่สามารถจะอธิบายได้ เล่ากันว่ามีวิญญาณผีติดมากับยานนั้นด้วย แล้วก็เฮี้ยนมาตั้งแต่ตอนนั้น จนทุกวันนี้เมื่อเกิดสิ่งแปลกๆทุกคนก็จะโทษว่าเป็นอสูรกาย
เหลวไหล มันเรื่องโกหกทั้งเพและผมก็จะไม่ลดตัวมาสนทนาในเรื่องนี้อีกต่อไปแล้ว
แล้วจะอธิบายยังไงเรื่องที่หุ่นอาละวาดนะ
เออ เดี๋ยวค่อยกลับมาคุยกัน
ท่านดูเหมือนหุ่นทึมจะหายตัวไปผมสั่งลูกน้องล้อมทั่วตึกไว้แล้วครับ
พ่อคะมีอะไรให้หนูช่วยไหม
ไม่ใช่ตอนนี้เมลานี่
ไม่เคยเห็นพ่อโกรธมาก่อนเลย
เป็นฉันฉันก็คงโกรธถ้าต้องเสียหุ่นยนต์ราคาหลายล้านเหรียญ
ถ้าเราหาสาเหตุเรื่องนี้ไม่ได้อาชีพของพ่อฉันยังไม่รวมถึงโครงการทางอวกาศอาจจะตกอยู่ในอันตรายก็ได้นะ
นี่พวกเหมือนเราจะมีปมปริศนาให้ไขแล้ว เราควรจะเริ่มจากใครบ้างที่ร่วมทำงานกับหุ่นนั่น
อ๋อก็มีดรเดวอนอันไบรท์และเอิร์ฟผู้ช่วยแลบของพ่อฉัน
เราคงต้องแยกกันแดฟนี่กับฉันจะไปคุยกับผู้ช่วยลับ
ความคิดดี
ถ้าไม่ว่าอะไรฉันขอไปด้วยนะ
ไม่ฉันคิดว่า
ได้คนเยอะสิสนุกดี
นี่
ดรสเตเปิลกับฉันได้วิเคราะห์ทดสอบระบบทั้งหมดของหุ่นทึ่มก่อนจะออกแสดง เราตรวจสอบทุกอย่างกันทั้งคืนเลยผมจะนึกไม่ออกว่าระบบมันรวนไปได้ยังไง
อืม อืม
นี่เอาลูกกวาดหน่อยไหมเมลานี่ของหวานให้คนสวย
ฮะ เออเออไม่ไม่ขอบคุณเอิร์ฟ
ถ้าทางดรสเตเปิลใช้งานหนักนะเนี่ย
นี่แฟนของเธอเหรอเมลานี่
โอ้ไม่เฟรดเป็นเพื่อนฉัน
เอ้า งั้นความสุขก็เป็นของฉันแล้วเฟร็ด
อ๋อ
โอ้โทษทีมือหนึบไปหน่อยตอบคำถามของเธอใช่ดรสเตเปิลทำให้ฉันยุ่งเสมอไม่เคยมีเวลาเลย บางทีฉันคิดตลอดเวลาแต่ก็สู้ทนอยู่เพราะเขาเป็นเหมือนพ่อฉันหรือสักวันอาจจะเป็นพ่อตาก็ได้
เออเออโอเคฉันหมดธุระแล้ว
อืมอืม
เออขอบใจนะเอิร์ฟไปเถอะ
โอ้โทษทีคุณชื่ออะไรนะ
เออไม่สำคัญหรอกค่ะฉันไม่เข้าใจว่าทำไมผู้ชายแถวนี้ถึงดูจะให้ความสนใจกับเมลานี่กันทุกคนเลย
โอ้
นี่ฉันพูดดังไปไหม
อืม
หุ่นสูงยี่สิบฟุตจะแอบอยู่หลืบไหนของตึกนะ
ก็ที่ชอบที่ชอบไง
ก็ที่ชอบที่ชอบไง <laughs> จริงด้วยสกู๊ป
โอ้เพื่อนเอ้ย เร็วเข้าแลบด็อกเตอร์อัลไบรท์อยู่ข้างล่างอะ
โอ้ยตายแล้ว นั่นมันหุ่นทึมนี่เฮ้ย
แชกกี้สกูบี้รอด้วย
เออนี่เราอยู่ในอวกาศเหรอสกูบี้ดูเพราะฉันมองเห็นดาวเพียบเลยอ่ะ ฮะ ว้า
ตามสบายนั่นไม่ใช่หุ่นทึมนั่นโรเวอร์หนึ่งหุ่นต้นแบบฉันเป็นคนออกแบบเองฉันดรเดวอนอันไบรท์
แต่ฉันคิดว่าดรสเตเปิลคิดค้นสุนัขดาวอังคารซะอีก
นั่นคือสิ่งที่เขาทำให้ทุกคนเชื่อต่างหากล่ะแต่มันเป็นความคิดของฉัน ฉันทำเป็นปีให้มันสมบูรณ์ มีผู้ปฏิบัติการอยู่สองคนบนรถออฟโรดสี่ขา ฉันทำการพัฒนาโรเวอร์เพื่อให้สามารถปฏิบัติการบนดาวอังคารได้อย่างสมบูรณ์ด้วยรีโมทแต่นาซาให้ดรสเตเปิลมารับโครงการนี้ต่อ เพราะว่าเขาเป็นคนดังวีรบุรุษของชาติมันเป็นวิธีเพิ่มเงินทุนให้กับโครงการ และฉัน ฉันออกมาแค่มือเปล่า แต่ก็ไม่ได้เครียดแค้นอะไร
ฉันรู้ว่าแบบนั้นสูดจมูกแบบนั้นเพราะของอร่อยใช่ไหม
ใช่
โอ้ นี่คงเป็นที่ที่นักบินอวกาศสังสรรค์กันสินะ อืม นี่คงเป็นของที่นักบินอวกาศกินตอนทำภารกิจอยู่
อาหารอวกาศ พายฟักทอง บลูเบอร์รี่ชีสเค้ก
บางทีเราน่าจะเอาไปตุนไว้ตอนทำภารกิจบ้างนะสกู๊ป
ใช่ นับถอยหลังถึงเวลาของว่าง บิสกิตเหรอ
เออเออเออ ด้วยโอ้ยเฮ้ย ไม่ อันนี้ก็ไม่ อันนี้ก็ไม่อีกโอ้ใช่แล้ว กล้วยนี่แน่บีบ เฮ้ย โอ้ยไปเร็ว
เราเจอทางตันแล้วแช็กกี้
อึ๊บประตูมันปิดยังไงเนี่ย อุ้ยมาแล้ว เย็นไว้เพื่อน เฮ้ยเขาติดตะแกรงอยู่อะไปแล้ว
เอาไป
อ้าวปิดซะแล้ว โอ้ โอ้ยบินบินบินหนีโอ้ ยมาแล้ว
เมลานี่บอกว่าจะติดต่อพวกเราหลังจากที่เธอเห็นว่าพ่อเธอทำอะไรอยู่
เธอรอบคอบจังเลยนะ ถึงตอนนี้มีผู้ต้องสงสัยสองกับเพื่อนหายอีกสอง ดูเท่ากันดีนะ
ช่วยด้วย
อ๋อเธอได้ยินไหม โอ้โห ฉันรู้แล้ว
โว้
เฮ้พวกนายเป็นไงกันบ้างอะ
คือเขาจะไม่ถูกใครรบกวนอีกแล้วละ ต้องขอบคุณความฉลาดของพวกเราแล้วอะ และเอ่อความกล้าหาญ
เราเป็นฮีโร่
อย่างเต็มที่
อ่าเพื่อน
หืม อุ้ย
เกิดอะไรขึ้นน่ะหุ่นทึ่มอยู่โอ้
ไม่
ถามจริงนะไม่มีทางอื่นให้โดดไปแล้วเหรอ ฮะ
คือเออโทษที ไม่ได้ตั้งใจ
ที่ฉันอยากรู้ก็คือพวกนายเข้าไปล็อกตัวเองอยู่ในอุโมงค์ลมกันได้ยังไงในเมื่อมันปิดอยู่นะ
เราเปล่านะ
สงสัยเป็นอสุรกายอวกาศ
ถ้าเป็นงั้นมันก็คงมีนิ้วที่เหนียวด้วย
อืม ฉันไม่เคยไปที่อุโมงค์ลมเลยนะ ลูกกวาดไหม
ไม่อะขอบใจ แล้วคุณอยู่นี่ตลอดไหม
แน่นอนดรสเตเปิลให้ฉันทำงานอย่างหนักฉันไม่ได้ออกจากแลบมาสี่วันแล้วเขาควรจะจ้างผู้ช่วยเพิ่มเติมแต่เขาก็ไม่จ้างฉันรู้ว่าทำไม
ทำไมเหรอ
เขาพยายามแยกเมลานี่ออกจากฉัน
เออฉันไม่คิดว่าพ่อฉันจะมีความคิดแบบนั้นนะฉันรู้ว่าไม่ใช่
ทำไมจะไม่ใช่ทุกอย่างเขียนอยู่บนหน้าฉันแล้ว
ฉันรักเมลานี่
ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อรับรองว่าชายคนนั้นจะไม่สำเร็จในการบีบความสัมพันธ์ที่เบ่งบานของเราไม่ว่าอะไร แน่ใจนะว่าไม่เอาลูกกวาด
เอิร์ฟกำลังพูดความจริงจากกล้องวงจรปิดนี้เขาไม่เคยออกไปนอกแลบเลย
งั้นถ้าหากเอิร์ฟไม่ได้ควบคุมหุ่นแล้วใครล่ะ
เกิดอะไรขึ้นอีกอะ
หุ่นทึ่มทำลายระบบความปลอดภัยทั้งหมดแล้ว เด็กๆอยู่ที่นี่นะ
พนันได้เลยเจ้าหุ่นทึ่มกำลังทำเพื่อจะหนี
ถ้าเขาทำจริงงานการของพ่อฉันก็จะไปด้วยฉันไม่เข้าใจว่าเป็นแบบนี้ได้ยังไง
บางทีอาจมีใครบางคนจะล้มล้างระบบของดรสเตเปิลและสั่งการหุ่นทึ่มด้วยรีโมทก็ได้นะ
ฉันเห็นด้วย
นี่ฉันก็ฉลาดพอกับเมลานี่นะ
เชื่อฉันแดฟนี่ฉันไม่ได้สนใจที่สมองของเมลานี่หรอก
หืมหืม
คือเออ <laughs> ฉันหมายถึงไม่ฉันหมายความว่าฉันนึกไม่ออกแล้ว
แล้วนี่เราทำอะไรกันน่ะ
ตั้งกับดักและฉันคิดว่าฉันรู้แล้วว่าใครจะช่วยเราได้
ใช่หุ่นจากดาวอังคารทุกตัวมีระบบ จี พี เอส อยู่แม้แต่มักกี้มัด
แต่ถ้าระบบทำงานผิดปกติเราจะหาหุ่นยังไงคะ
มันจะส่งสัญญาณฉุกเฉินอัตโนมัติออกมาซึ่งจะรับได้ใกล้ๆสถานีอวกาศหรือหุ่นตัวอื่น
ๆอย่างตัวนั้นเหรอ
ก็ประมาณนั้น
งั้นเราน่าจะสามารถติดตามหุ่นทึ่มได้จากหุ่นของคุณ
เว้นแต่จะไม่มีใครอยู่ที่นี่เพื่อทำมันบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องจะถูกสั่งให้ออกไปรวมถึงผู้ปฏิบัติการทั้งสองด้วย
งั้นเอาละเราได้ผู้ปฏิบัติการแล้ว
โอ้ไม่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  ทุกทีเลยเขาทำกับเราแบบนี้ทุกทีได้ยังไงกันนะ
ถามหมาแล้วหมาไปถามใคร
แช็กกี้สกูบี้ได้ยินไหมเราเชื่อมต่อแล้วเฟร็ดพร้อมอยู่ที่เครนแล้ว
ก็แค่ล่อหุ่นทึ่มมาที่แม่เหล็กนะ
จากสัญญาณที่ได้รับก็น่าจะอยู่ข้างนอกนี่ล่ะ ระวังด้วยเพื่อน เธอเกือบจะอยู่บนหัวเขาแล้ว
คงมีอะไรผิดพลาดกับสัญญาณเพราะฉันไม่อยากจะเห็นอะไรเลย
หมาก็ไม่
เราควรไปดูที่ครัวนะ
ใช่ อ๋อเองเองเอง
เงยโอ้ เอ้ย วิ่งสกูป
มาทางนี้พาเขามาทางนี้
รอเดี๋ยวกำลังไปแล้ว โอ้ย ฉันคิดว่าเหล็กทั้งหมดนี้จะปกป้องนายนะ เรายอมจำนน เฮ้ยสกู๊ปฉันว่าเขาชอบแบบสองเท้ามากกว่านะ
ใช่สองเท้ากำลังจะวิ่ง
จะวิ่งแล้ว
ยอดเยี่ยมเลยเขาตรงมาหานายแล้ว
แล้วนั่นมันดีเหรอ
เอาไม่เขารู้แล้ว
เขากำลังจะไปแล้ว แช็กกี้เธอมีไอพ่นฉุกเฉินใช้เลย
ฉันต้องใช้เหรอ
ไอพ่นฉุกเฉิน
โอ้ โอ้
โอ้โห
โอ้ โอ้
ของว่างสกูป
ฮ่าฮ่าได้ผล
เยี่ยมมากเลยเด็กๆถ้าหยุดหุ่นทึ่มได้คุณมีหลายเรื่องต้องอธิบายนะคุณสเตเปิล
ดรสเตเปิลไม่ได้รับผิดชอบคนเดียวละค่ะ
ฮะ
คนที่อยู่เบื้องหลังหุ่นยนต์นี้ก็คือเธอ
ฮะเออ
โอ้
เฮ้ย ฉันเหรอ จะเป็นฉันได้ยังไงอ่ะ
ฉันเริ่มสงสัยตั้งแต่เราเจอกันครั้งแรกแล้ว ที่คาดผมของเธอดูคล้ายพลาสติกแต่เป็นเหล็ก
โอ้
อืมดูสิมันมีแผงวงจรด้วย มันคือรีโมทควบคุมเครื่องจักรแต่ที่สะกิดใจฉันมากที่สุดก็คือสารที่เหนียวหนึบหนับในศูนย์การทดลอง มันไม่ใช่ลูกกวาดแต่เป็นกาวยางส่วนผสมเดียวกับที่เฟรดใช้ทำตาข่ายกับดักเหนียว และคนเดียวที่เคยเข้าไปเกี่ยวข้องกับตาข่ายนั้นก็คือเธอเมลานี่ มันติดอยู่บนมือเธอตอนที่เธอขังแช็กกับสกูบี้ไว้ในอุโมงค์ลม เธอแอบอยู่ตอนที่เราเข้ามา และแกล้งทำเป็นเหมือนเพิ่งเข้ามาตอนที่เราปล่อยแช็กกับสกูบี้ แล้วที่หุ่นทึ่มสามารถหลบแม่เหล็กของเฟรดได้ เพราะเธอคอยสั่งการ
เมลานี่
ใช่ค่ะพ่อหนูทำเองทำไมก็เพราะพ่อนั่นแหละตั้งแต่เกิดมางานของพ่อก็ต้องมาก่อนพ่อละเลยและทอดทิ้งหนูไม่เคยมองแม้แต่ความฉลาดของหนูเลย
และเมินเฉยด้วย
เก็บอาการหน่อยแดฟนี่
อุ๊ฟ
ฉันก็เลยตัดสินใจโชว์ความฉลาดของฉัน และถ้าฉันจะต้องทำลายอาชีพของพ่อและไม่ต้องเอ่ยถึงโครงการอวกาศปล่อยมันเถอะ
ลูกมีปัญหาใหญ่ๆด้วยสาวน้อยเอ๋ย
หนูไม่สนหรอกและหนูก็จะได้มันแน่ถ้าเธอไม่เข้ามายุ่งเด็กอวกาศ
ถ้าถามฉันนะเราน่าจะโยงเรื่องได้เร็วขึ้นถ้าพวกเธอฟังฉันบ้างฉันไม่เคยเชื่อหล่อน
อืม
ฉันพูดถูกไหม
อืม
รางวัลที่สองเฟรดเธอคงดีใจมากนะ
อ๋อ
ขอบใจ เฮ้ยินดีกับรางวัลที่หนึ่งของคุณนะครับ
โอ้ผมชี้ฟู
อุ้ย เกิดอะไรขึ้นกับแจ็คกี้กับสกูบี้
ฉันว่าพวกเขาคงไปหาน้ำพริกอวกาศกินกันอยู่ละมั้ง
อืมอืมฉันรู้ว่านายเนี่ยพึ่งได้จริงๆวันนายจะไปหาของอร่อยชิมนะสกู๊ปอื
อืม
ม สเต็กไก่ทอดงี้
ใช่ อร่อยกุ๊ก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 
ควบคุมการปฏิบัติการเตรียมตัวยิงขึ้นสู่สถานีอวกาศนานาชาติ
โอ้เพื่อนเหมือนเขากำลังจะปล่อยกระสวยนะไปดูกันเถอะ
ห้า
ใช
สี่
่
สาม
โอ
สอง้ หนึ่ง
โอ้โอ้ สกู๊ป ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีกระทันหันน่ะ
สกูบิดูบิดู